สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้อาจารย์หลินหลิง นักบรรเลงกู่เจิงที่มีชื่อเสียงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้า
วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 เวลา 14 นาฬิกา ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้อาจารย์ฉางจิ้งเฝ้าถวายการสอน และฝึกซ้อมกู่เจิงเป็นวันที่ 7 โดยในวันนี้อาจารย์ฉางจิ้งได้ถวายคำแนะนำเกี่ยวกับระบบการจำโน้ตเพลงที่ถูกต้อง โดยควรจำเป็นประโยค ไม่ใช่จำทีละตัวโน้ต เปรียบเหมือนการฝึกพูด ควรฝึกพูดเป็นประโยค ไม่ใช่จำทีละคำ ก็จะสามารถทำให้จำโน้ตทั้งเพลงได้เร็วขึ้นนอกจากนี้ยังถวายคำแนะนำเรื่องการเล่นกู่เจิง ที่ต้องรู้จังหวะว่าเวลาใดที่จะต้องใช้จังหวะเร็ว เวลาใดจังหวะช้า จึงจะออกมาเป็นทำนองที่ต้องการได้ และเมื่อทรงฝึกเทคนิคดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง จะทรงค้นพบได้ด้วยพระองค์เองว่าจังหวะใดเหมาะสมกับท่อนใดของเพลง เนื่องจากในโน้ตเพลงไม่ได้ระบุความเร็วช้าของจังหวะ ต้องใช้ใจสัมผัสเท่านั้น ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเข้าพระทัยในเทคนิคดังกล่าว และได้ทรงมุ่งมั่นฝึกซ้อม เพื่อความสมบูรณ์แบบของการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 5 ที่จะจัดขึ้นณประเทศไทยกลางเดือนสิงหาคมนี้ จากนั้นเวลา 16:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้ นายวิบูลย์คูสกุล เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมด้วยนายเฉินเจียง รองอธิบดีกรมเอเชีย กระทรวงวัฒนธรรมจีน นำอาจารย์หลินหลิง ศาสตราจารย์ของสถาบันดุริยางคศิลป์จีน และนักบรรเลงกู่เจิงที่มีชื่อเสียง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมด้วยนางสาวหลิวซิง ศิษย์เอกในระดับปริญญาโท สาขาดนตรีกู่เจิงเฝ้า ในการนี้อาจารย์ฉางจิ้งและรองศาสตราจารย์ดร.คุณหญิงมัทุรส รุจิรวัฒน์ร่วมเฝ้าด้วยสำหรับอาจารย์หลินหลิงจบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขากู่เจิง จากสถาบันดุริยางคศิลป์จีน โดยเป็นนักศึกษาคนแรกในประวัติศาสตร์การศึกษาของจีน ที่ไม่ต้องผ่านการสอบเข้า เนื่องจากมีผลการเรียนดีเด่น จากการศึกษากู่เจิงในระดับปริญญาตรี ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนกู่เจิงที่สถาบันดุริยางคศิลป์จีน และได้รับการยกย่องให้เป็นนักบรรเลงกู่เจิงร่วมสมัยที่ยอดเยี่ยมของจีน จากวารสารเหวินฮุยเป้าของฮ่องกง นอกจากนี้ยังได้รับการยอมรับอย่างสูงในแวดวงกู่เจิง ทั้งการแสดงคอนเสิร์ตกู่เจิงในหลายประเทศ การได้รับรางวัลอาจารย์ดีเด่นระดับเหรียญทอง เนื่องจากลูกศิษย์ของอาจารย์หลินหลิงหลายคนต่างได้รับรางวัลในการประกวดการบรรเลงกู่เจิงแห่งชาติหลายครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นบรรณาธิการใหญ่ในการจัดทำตำราเรียนกู่เจิง และเป็นกรรมการการประกวดกู่เจิง ทั้งในและนอกประเทศด้วยและที่สำคัญเคยบรรเลงกู่เจิงถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ประเทศไทยเมื่อปีคริสตศักราช 1992 ด้วย โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงกู่เจิงเพลงซุนเจียงฮวาวเย่เย่คู่กับอาจารย์ฉางจิ้ง เพื่อให้อาจารย์หลินหลิงถวายคำแนะนำ ทั้งนี้อาจารย์หลินหลิงได้กราบทูลว่าเห็นได้ชัดถึงความมีสมาธิและความสงบในพระทัยของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในการถ่ายทอดบทเพลงได้เป็นอย่างดีโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีมีพระดำรัสตอบถึงการปฏิบัติตามหลักศาสนาพุทธจะทำให้จิตสงบจะทำการใดก็สำเร็จจากนั้นอาจารย์หลินหลิงบรรเลงกู่เจิงถวายโดยนำ2บทเพลงแรกใน13บทเพลงกู่เจิงโบราณที่เก่าแก่ที่สุดเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นมาหลายร้อยปีของกู่เจิงซึ่งนับว่าหาฟังได้ยากในสมัยนี้เนื่องจากภายหลังราชวงศ์ชิงเป็นต้นมากลับกลายเป็นเพลงที่เล่นเฉพาะในราชสำนักจึงไม่เป็นที่แพร่หลายในสังคมทั่วไปและไม่ได้รับการสืบทอด จากนั้นนางสาวหลิวซิงศิษย์เอกของอาจารย์หลินหลิงในระดับปริญญาโทสาขาดนตรีกู่เจิงได้บรรเลงกู่เจิงถวายในเพลงร่วมสมัยและเพลงโบราณจากบทกวีจีนเช่นกัน โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงกู่เจิงเพลงเดือนเพ็ญซึ่งเป็นหนึ่งในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 5 ที่จะจัดขึ้นณประเทศไทยกลางเดือนสิงหาคมนี้ให้อาจารย์หลินหลิงได้ฟังเพลงพื้นบ้านของไทยด้วยซึ่งอาจารย์เห็นว่าการนำเพลงไทยมาประยุกต์เล่นกับกู่เจิงจะทำให้เข้าถึงประชาชนได้มากขึ้น ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีมีพระปฏิสันถานกับอาจารย์หลินหลิงถึงการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งต่อไปที่จะจัดขึ้นในปี 2013 โดยโปรดที่จะให้อาจารย์หลินหลิงถวายการสอนและคำแนะนำเพิ่มเติมจากอาจารย์ฉางจิ้งและอาจารย์จางเสี่ยวหงเนื่องจากโปรดที่จะให้การแสดงกู่เจิงนั้นหลากหลายทั้งเพลงโบราณเพลงร่วมสมัยและประทับใจผู้ชมทุกเพศทุกวัยซึ่งอาจารย์หลินหลิงกล่าวว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ถวายงานและมีส่วนร่วมในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินซึ่งนับว่าเป็นการแสดงที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่จะกระชับความสัมพันธ์ของไทยและจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันนี้เวลา 15:48 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครในการประทานรางวัลและทรงเปิดการแสดงภาพพิมพ์และวาดเส้นนานาชาติครั้งที่ 3 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ซึ่งมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ศิลปินไทยและศิลปินต่างประเทศได้มีเวทีแสดงออกถึงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ตลอดจนเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพวงการศิลปะของไทยที่สามารถพัฒนาในระดับสากลรวมทั้งเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนและคนไทยได้ชื่นชมผลงานศิลปกรรมประเภทภาพพิมพ์และวาดเส้นที่มีมาตรฐานระดับนานาชาติจากศิลปินทั่วโลกเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลและได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมแสดงจำนวน 246 ชิ้น ซึ่งเป็นผลงานสร้างสรรค์ที่มีคุณค่าในเชิงศิลปะ และมีความหลากหลายที่สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนในแง่ของศิลปะวัฒนธรรมแต่ละชาติ การจัดแสดงภาพพิมพ์และวาดเส้นนานาชาตินี้ จะจัดระหว่างวันที่ 17 พฤษภาคม ถึง 29 กรกฎาคม ณ หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ